เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับ Far Lands กันอีกแล้วนะครับก็ part ที่สามเข้าไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ part ที่สี่ดีครับนะ part นี้นะครับก็เป็น part ที่สี่โอเคเดี๋ยวใน part นี้ผมก็จะไปหาม้าด้วยแล้วก็ไปดูไอ้พื้นที่ที่เรายังไม่ไปด้วยนะครับก็มันจะมีพื้นที่ที่ผมยังไม่ไปก็คือมีถ้ำแล้วก็ไอ้รูปที่มันเป็น รูปเงินนะครับไอ้ตรงนั้นอาจจะเป็น ที่ฟาร์มตังเหรอหรือเป็นเหมืองแร่ไอ้ถ้ำนะผมว่าน่าจะเป็นเหมืองแร่นะครับแล้วก็มีไอ้หัวกะโหลกนะครับที่ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรน่าจะเป็นบอสหรือเปล่านะครับ เราไปดูกัน นี่ข้างหน้าจะเป็นรูปหัวกะโหลกแล้วก็เป็นถ้ำนะฮะ หัวกะโหลกเหรอ จะบอกนะว่า mini boss หรือถ้ำกับหัวกะโหลกมันอันเดียวกันแล้วแบบมันเป็นบอกว่าบอสอยู่ข้างใน เฮ้ย โอ้มันมีบ้านนะฮะเป็นบ้าน ผมว่าต้องเป็น ฐานโจรว่ะเอาเรื่อง แต่ฐานโจรรู้สึกว่ามันจะมีปืน ผมว่านะแค่ธนูเรา ผมว่ามันยังไม่ไหวเอ้ยโอ้โห เบลเลอร์เลยฮะ ฐานโจร ขั้นแรกเดี๋ยวผมหาถ้ำก่อนนะ หรือเราจะไปลุยไอ้นี่ดี ชี้โคตรใจอ่ะ ผมว่าถ้าไม่มีปืนผมว่าไม่น่าจะเสี่ยงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาถ้ำกันก่อน ถ้ำน่าจะอยู่ข้างล่างฝั่งนี้หรือเปล่านะครับน่าจะใช่ มีแร่ด้วยหรือมันอยู่ฝั่งนี้ ไม่มีฮะ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ว่านหางจระเข้มัน ไม่รู้กันว่ามันไปครับเฮ้ยแต่มันกินได้ฮะ โอ้กิน กินแล้วมันก็จะได้น้ำกับอาหารครับ เอาละเราเก็บของกินไปด้วย แดกหมูครับ เพื่อประทังชีวิต เดี๋ยวเราก็ไปดูในถ้ำก่อนนะว่ามันเป็นอะไรนะฮะ เฮ้ยตรงนั้นอะไรอะ หรือว่าเป็นแคมป์เหรอนู่นๆไกลๆเลยครับ เดี๋ยวนะ ถ้ำผมอยู่ไหนเอ้ยนี่ไงถ้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ซอมบี้หมา จะกวนไปไหนเออ เฮ้ยดูว่าจะได้พักก๊อต เอาเพิ่มมาก่อน เดี๋ยวว่าเราต้องได้ทำทอสลงไป โอเคเดี๋ยวหาผ้าก๊อตกับ ซอมบี้ก่อน โอ้โหแล้วไม่ได้ด้วย เดี๋ยวนะไอ้ herb มัน craft ได้ไม่ใช่หรอ นี่ครับเดี๋ยวทอส โอเคใช้ผ้าก๊อตหนึ่ง เฮ้ยมืดตึ๊บแบบ <laughs> มืดของจริงอ่ะเออโอเคไม่มีทอสนี่คงไม่ไหวครับ รู้สึกว่าธนูจะบัง โอ้แล้วเป็นถ้ำแบบลึกลับด้วยนะ เย้เจ้ ข้างบนอะไรฮะ แร่เอ้ย แล้วคือ <laughs> ไม่มีอะไรเนี่ยนะ เฮ้ยมันขุดได้เหรอ ขุดถึงก็บ้านแล้วแร่บ้านอะไรอยู่ข้างบนวะเนี่ย เฮ้ยใครมันทำไว้ <laughs> เดี๋ยวนะเอาแร่ลงมาด่วนเลย ใครไปขุดได้วะนั่น โอเคผมว่าผมไม่ไปละ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงนู้นกันนะครับไอ้ที่เป็นรูปเหรียญอ่ารูปตัว เอส นะครับ มีปลาด้วยเจ้ากวาง เฮ้ย เป็นบ้านนะฮะ ที่รู้สึกว่าสภาพมัน ไม่น่าอยู่แล้วเฮ้ยหรือเป็นฟาร์ม เฮ้ยเดี๋ยวเรามีคนอยู่ เขาอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยฝั่งเราปะ สวัสดี เฮ้ยอย่าบอกนะเป็น trader คุยได้ครับ เป็นช่างไม้ก่อสร้างเหรอ มีล็อกเกอร์ครับ เฮ้ยผมว่าเป็น trader ว่ะ เออของมาแลกเฮ้ยนี่ไงปืนครับ เอาต้นข้าวมาแลก เจ็ดอันเนี่ยนะแล้วได้ปืนพกนะครับ เย็ดดูของดีทั้งนั้นเอาละเรารู้วิธีหาปืนแล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกข้าวก่อนดีกว่านะครับ อันนี้ปืนพกหนึ่งก็คือใช้ข้าวเจ็ด ใช้ข้าวแรกเองอะ่ะ โอ้ย รู้สึกจะมีคีย์การ์ดด้วยนะครับผมว่ามันอาจจะมีห้องลับอีกโอ้โหชุดเกราะ ชุดเกราะใช้ว่านหางจระเข้ เอาละ ว่าแถวนี้มันน่าจะมีหรือเราต้องไปปลูกที่บ้านเรื่อยๆนะครับ โอเคจำไว้ว่าตรงนี้เป็น trader นะฮะ ว่าเดินในเลาะๆ ไปเรื่อยอาจจะเจอว่ะ ข้าวเจ็ดใช่ปะ เราก็จะได้ปืนพกเฮ้ยเอาเจอครับข้าว ผมว่าผมอาจจะเปลี่ยนแผน <laughs> นี่ โอเคผมเดินมาเจอถ้ำอีกหนึ่งที่มันจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะเพราะว่า เดี๋ยวไปดูกัน เผื่อมีแร่แบบเป็นไทเทเนียมข้างในแล้วแบบเราสามารถขุดได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้มีอะไรอะ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเลยวิ่งเลย อะไรวะ โอ้โหมาแบบนี้เลย โอ้โหไอ้พวกนี้ เอาทีหัว ว่าแล้วเห็นเป็นถังน้ำมัน เฮ้ยมึงเล่นกันแบบนี้เลย อูใจหายใจคว่ำ เกือบกระโดดหนีแล้วไหมล่ะเมื่อกี้ โอ้โหกำลังลุ้นอยู่เลยว่าเป็นอะไร <laughs> เดี๋ยวคือโอ้โหเกือบหัวใจวาย โอเคข้างในถ้ำนี้ถ้าเราถ้าเรามาถูกที่นะครับก็คือมาแบบสุ่มๆหรืออะไรเนี่ยมันก็จะเจอเป็นแร่ ก็จะมีเหล็กกับไทเทเนียม จุดไปสิครับรออะไร ก้อนมาเลยได้สองก้อนอันนี้เป็นไทเทเนียม แร่ที่หายากที่สุดนะครับ หาได้เฉพาะในถ้ำ ก็คือมันไปข้างนอกก็มีนะฮะ แต่จะเราต้องเดินหาเอาอะ ข้างบนมันน่าจะเป็นหินย้อยเฉย โอเค ไปครับ สุ่มเรื่อยๆแล้วก็จะสุ่มซอมบี้มาตกใจ <laughs> โอ้ โอเครู้สึกว่าจะ ใกล้จะมืดแล้วฮะ โอ้ยซอมบี้ก็เยอะเกิน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นหมาเอาดิ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงครับใส่อานมาเรียบร้อยพร้อมขี่ ว้าว นี่เรามีพาหนะส่วนตัวแล้วครับ เอาละเราจะไปที่ไหนก็ ชิวๆเลย เอาละนี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงที่ผมได้ไปเก็บรวบรวมไอ้ยอดข้าวเพื่อไปแลกมานะครับ ปืนพก หนึ่งกระบอกแล้วก็ ไม่มีกระสุนแม้แต่นัดเดียว ที่ผมจำได้นะครับ นี่ที่เราไปปลุกไอ้ ป้อมตรงนี้มานะครับฐาน โอเคก็ได้มาปืนพกมาสี่สิบห้านัด แล้วก็ผมก็จะไปบุกไอ้ลังโจรนะครับที่มันเป็นรูปหัวกะโหลก ที่เราไปเจอข้างๆถ้ำผมไม่รู้กันว่าไอ้ตัวนั้นมันจะโหดแค่ไหนนะครับแต่เราเอาปืนพกไปแล้วก็ธนู แล้วก็ที่ผมอยากได้หนึ่งอันก็คือชุดเกราะนะครับ คือกะว่าผมจะไปแลกกับ trader แล้วแต่ไม่ฮะมันเสียเวลาเกิน เอ่ออันนี้มีกระสุน gunpowder เดี๋ยวเดี๋ยว gunpowder เราทำจากตรงไหนวะเนี่ย gunpowder หรอ ไม่มี ที่ทำ เดี๋ยวนะหรือว่ามันต้องมี เฮ้ยไม่มี gunpowder ครับกระสุนไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะในโต๊ะนี้มันมีของ craft gunpowder เปล่าโอเค gunpowder เดี๋ยวค่อยไปหาวิธีแล้วกันนะครับ เออคือผมอยากได้ชุดเกราะผมจำได้ว่ามัน นี่โอเคในทั้งตีเหล็กครับ ไทเทเนียมสี่แล้วก็หนังหนึ่งครับ เรามีไทเทเนียมหกเลย จัดมาแล้วก็หนังครับ อ่าตรงไหน อะไรเดิน อ๋อพี่สหายเราเดินนี่วะ เดินซะตกใจเลยเออ ได้แร่มาเท่าไหร่ โอ้ copper มาเยอะอยู่นะครับ iron เออเอ้ยหนังหมดโอเคเดี๋ยวไปขุดต่อเลยเว้ย ฝากด้วยนะพวก copper copper เนี่ยมันต้องได้ใช้ โอเคเราได้ชุดเกราะมาแล้วครับ คือเดี๋ยวนะ ทำไมมันใส่เสื้อผ้ากับชุดเกราะซ้อนทับกันไม่ได้อะ โอ้โหดูร่อนจ้อนเหมือนเดิมนะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับ หาของที่มันโหดขึ้นกว่าเดิมหน่อยอ่าหมวกตอนนี้เราบวกเฮ้ยหมวกสิบสาม กางเกงสิบห้าอันนี้กางเกงสิบโอเค เกงนี้มาแล้วก็หมวก เราต้องจัดชุดเต็มครับ อันนี้รองเท้าโอ้โห รองเท้ามีแบบโหดกว่านี้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีครับ รองเท้าแบบโหดกว่านี้ โอเค ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับมาปืนพก หนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปเก็บไทเทเนียมไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาเราตายมัน เขียดไปเก็บเกิน อาหาร bandage ไอ้ขวานผมว่าไม่ต้องไปครับ เราไปบุกแล้วเราก็กลับมาเฉยเผื่อผมตายแล้วแบบ <laughs> ของหล่นที่นู่นเยอะนะครับไปรังโจร เดี๋ยวนะ อัก อัก ลองกับซอมบี้ก่อน เอาละรังโจรที่ว่าแน่มาดูซิว่ามันจะโหดสักแค่ไหน ปืนพกเรามีจัดเลยครับ ไม่ต้องโกงไม่ต้องเก็บ ไป มาดูกันโจรที่ไหนมีซอมบี้อยู่ด้วย เฮ้ยหรือมันมีแค่ซอมบี้บอส หรือว่าไม่มีคนอยู่อะ เก็บเสียงก่อนครับเก็บเสียงก่อนอย่าเพิ่งโวยวาย เฮ้ย จะมืดเหรอ อย่าเลย เงียบดีแฮะ สวัสดีครับ โอ้โหแล้วเป็นสถานที่วังเวงมาก เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันกดเก็บได้ด้วยเหรอ โอ้เก็บแล้วก็จะเป็น loot box ก็คือเป็นกล่อง loot เหรอเดี๋ยวนะ มันวางได้ปะ ชิบชิบหาย <laughs> แล้วจะเก็บไปต่อไปวะเนี่ย เฮ้ยเจอ เอาจริงปืนก็ดีแหละฮะมัน damage มันเท่ากับ ธนูแต่มันยิงรัวไงมันคือไม่ต้องชาร์จเหมือนธนู ก็โอเคดีไป กางเกงบวกแปดอันนี้สิบห้าโอเคไม่เอาเอาไว้เอาไว้ใส่ในยามฉุกเฉินนะเผื่อกางเกงเราเฮ้ย หลายทีแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ย มันไม่ใช่เกมแนวแบบ horror นะครับเออจะบอกว่ามันเป็นสยองขวัญไม่ใช่แต่ตกใจตกตี ทางนี้ว่ามีว่ะมาแตกดิ นั่นไง ไม่ได้กินหรอกเออ หลายรอบแล้ว <laughs> จะหัวใจวาย ความดันขึ้นความดันลงเออ ตรงนี้อ่ะ โอเค ว่าปืนเราน่าจะได้ใช้แค่ ตรงนั้นแหละ <laughs> ระแวงเลยฮะเริ่มระแวงไอ้มุมพวกนี้แหละ นี่พื้นที่ฟาร์มของชัดๆเลย ไอ้กล่องพวกนี้จะมีลุ้นว่ามีปืนหรือไม่ รองเท้าบวกเจ็ดอุ้ยเดี๋ยวของเต็มมา อะไรที่ไม่จำเป็นเดี๋ยวผมคุยเก็บไปก่อนดีกว่าอาหาร สดไอ้ไม้ผมมาทำไมวะเนี่ย ก็โลกไอ้พวกนี้ของดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เสียงเสียง โอ้โห เย็ดเช่มันยิ่งแบบมีเสียงสยองขวัญอยู่แล้วนะแล้วก็เวลากลางคืนแบบนี้ ผมว่า เราต้อง โอเคถึงกลางคืนแล้วก็ฟาร์มอ่ะมาอีกแล้วไอ้นี่ โอ้โห มาพร้อมกับเสียงพร้อมกับบรรยากาศกลางคืน ได้หลอนกันไปข้างแน่ ขอของดีหน่อยเหอะนะ ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นอพาร์ตเมนต์เหรอเฮ้ยไอ้หนุ่มหัวค้อน ไททันหัวเฮ้ย เฮ้ย เอ้าเดี๋ยว ไอ้ตอนแรกผมไม่อยากเจอตอนนึงเข้ามา มันโผล่ช่วงไหนวะเนี่ย respawn ทีหลังเหรอ โอ้โหไม่น่าไปเจอกับ ไททันหัวค้อนเลย เอาซะตกใจหมด <laughs> คือหัวใจวาย ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่แนว horror แต่มันก็สยองขวัญอยู่ดี โอ้โหไม่ใช่แนวผีเสียงของขวัญนะ มันจ้าเอ๋อยู่ได้ เฮ้ยผมก็เดินแบบเบาๆอยู่นะ มันไปโดนเองอะ โอ้โห นี่ปลูกมาอีกนะ เนี่ย เออมัน ถังผุดผุดผุดโผล่ได้เหรอ ว่าแล้วหลายรอบแล้วมึงอะฮะ นี่จี้อ่าถังนี้อีกเอาดิ ที่หลังก็โผล่มาก่อนดีเออไม่ต้องผุดขึ้นมา ถ้าผมถือปืนพกเนี่ยผมว่าผมว่าผมลั่นไปหลายรอบนะ เออ นี่จี้อพาร์ตเมนต์นี่มันมี อะไรวะ เอาแล้ว มันรู้จักว่าเราอยู่บนนี้แล้ว โอเคชั้นสุดท้าย กล่องกระสุนขอปืนเอ้ย ได้แค่ไทเทเนียมแล้วก็บอร์ด ของดีอยู่นะครับ โอเคคราวนี้ผมเหลือทอร์ชแค่เดียวแล้ว เฮ้ยแต่ทอร์ชสว่างกว่าไฟฉายไง เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะขึ้นมาข้างบน เฮ้ยว่าแล้ว โอ้โหมันก็ฉลาดเกินรู้ว่าอยู่ข้างบนอีก ตามกลิ่นขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย โอเคผมจะไม่ขอรูดของแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวของมันเต็มนะครับ ไอ้ซอมบี้มีแค่เศษผ้าแล้วก็ เฮ้ยมันเกิดตลอดเวลาได้ไงวะเนี่ย อ่ะ เหมือนฝั่งที่เคยฟาร์มเลยแฮะ ไม่มีของแล้วจะวางไว้ทำไมวะเนี่ย นั่นไง เฮ้ยไม่ได้กินหรอกรอบนี้รู้จักครับรู้จัก รสชินแล้วกับไปเสียง แคกแคกแบบนี้ ไปอ่ะเฮ้ย <laughs> ชินบ้าอะไรวะเนี่ย โดนหลายรอบแล้ว โอ้โหเช้าสักที เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยเปลี่ยนบรรยากาศหน่อย อาหารป๋องโอเคผมครับ ถึงไม่ค่อยได้กินก็เถอะ <laughs> เฮ้ยเสื้ออีกแล้วแล้วก็เชือก เฮ้ยอะไร ของเต็ม โอเคสู้คุณฟัง เมื่อกี้ได้ไดนาไมต์ มีเสื้อโอ้โหเสื้อบวกสิบสองเลย ไว้ใส่แบบเวลาเสื้อผ้าเราขาดนะครับ ขวดน้ำหนึ่งขวดเหรอโอเคเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทิ้ง ชาร์จอยู่แร่เหล็กขุดได้ ผ้าเก็บมา เอาจะลอง ดีเอาจะวัดกันนะ จะวัดกันเอ้ยเดี๋ยว โอเคเคลียร์ครับ โอ้มีทหารรับจ้างมาบุก บ้านโอ้โห บังอาจ เป็นไงล่ะ ชุดแถมชุดสิทธิ์เอาแล้วไม่ได้ของด้วย <laughs> โอเคหมดไปแล้วครับ เอาล่ะก็รู้สึกว่า part นี้เราจะเจอกับ trader ที่เราไปสามารถแลกของดีๆได้จากที่นั่นนะครับ ว่ามันอาจจะมีของที่เราไม่สามารถ craft ได้ด้วยที่นั่นก็มีนะก็รู้สึกจะมีชุดเกราะแหละนะครับที่เราไม่สามารถ craft ได้นะที่นั่น แล้วเราเราก็ต้องอ่า หาผักเพื่อไปแลกนะครับแต่มันใช้ไม่เยอะนะครับแล้วก็แปลงปลูกผักได้คือ ปลูกไปแป๊บก็ได้แล้วนะฮะแต่นะตอนนี้คือ รู้สึกว่าผมไม่ได้รดน้ำมันแล้วมันไม่โตไง <laughs> เออคือแบบ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาดิ กระสุนปืนกับ ลูกธนูโง่ๆเฮ้อเป็นไงล่ะ ขอกระสุนปืน ไม่ได้ด้วย เออผมไม่ได้ไปขอเลย อ้าว ลูกธนูหาย โอเค วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ถังน้ำมา อ่านี่ไง เงียบถังน้ำเพื่อมารดน้ำเฮ้ยแต่ มันก็เก็บได้นะ เอาเอา เอาเมื่อตอนนั้นทำไมเก็บได้เออเนี่ยมันเก็บได้อยู่ เนี่ยก็ได้มาหนึ่งต้นนะก็คืออันนี้ผมไม่รดน้ำ เอา เออเนี่ยมันเก็บได้นะฮะ หางจระเข้เก็บได้ ผมจำได้ว่าหางจระเข้รู้สึกจะเอาไปแลกชุดเกราะ ปลูกหนึ่งได้สองอ่ะเออโคตรเพียวครับ ปลูกไป แล้วก็เก็บตอนเดี๋ยวนะ อ๋อยังเก็บไม่ได้ เอ้ยเอา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ <laughs> ปลูกหนึ่ง แล้วได้สอง เออคือจะบอกว่า มันเป็น bug หรือเปล่า เฮ้ย เอาดิ อย่างนี้ก็ปั๊มได้แบบยาวๆเลยสิฮะ เอาละ งั้นเรารู้แล้วเราก็เงียบๆไว้ละกันนะครับ เออ อย่าเพิ่งส่งเสียงให้มากนัก ไม่งั้นเดี๋ยวผมว่า ก็อาจจะแก้หรือเปล่านะฮะ เออ เนี่ยไงคือเราไม่ต้องรดน้ำนะ แต่ถ้าสมมติว่าเรารดน้ำปุ๊บก็คือไอ้พวกต้นไม้มันจะโต แล้วมันก็เก็บได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เก็บได้เท่าเดิม หรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ ที่รู้ที่ผมเก็บมาก็คือมัน ก็คือได้หนึ่งต่อหนึ่งไม่ใช่หนึ่ง หนึ่งส่วนสองก็คือ อ่ะอันนี้ก็ได้เพิ่มอีก <laughs> เฮ้ยปลูกยาวๆเลยนี่ เอาว่า ผมว่านะ เนี่ยมันเก็บได้เรื่อยๆมีแววแล้วล่ะที่เราจะได้ชุดเกราะใหม่ ชุดเกราะกงเกงนี้เราคงต้องขอผ่านนะฮะ โอเคก็สำหรับ part นี้เราขอร้ายเพียงกับไอ้ bug ฟาร์มผักละกันนะครับคือผมทำมาเยอะผมก็อุตส่าห์ว่าจะทำ เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะครับก็คือถึงนี่แหละแล้วก็ปลูกผักแล้วก็ไปได้ของกับ trader แต่ท้ายๆแล้วเราน่าจะ ใช้ประโยชน์จาก bug ก็ได้นะครับก็แล้วแต่โอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ